สวัสดีครับคุณแม่มาลีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ครับผมมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่มาลีครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่มาลีเองก็อยากที่จะนำเสนอความฝันไว้ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูหลายครั้งแล้วครับ ที่คุณแม่อยากให้ผมมาถ่ายคลิปความฝันเนาะแม่เนาะครับ
จ้า
คือไปเจอกันอยู่ในป่าเนาะแม่เนาะก็คือข้างทางครับ
จ้า
เวลาคุณแม่ไปหาเห็ดหาฟืน ผมขับรถผ่านก็เจอคุณแม่ครับ แล้วคุณแม่บอกว่าให้ มาหาคุณแม่ที่บ้านหน่อยเนาะ
จ้า
คุณแม่อยากจะเล่าฝันว่าคุณแม่ก็ฝันค่อนข้างที่จะแม่นอยู่ครับ ก็คุณแม่บอกว่าถูกเลขมาหลายงวดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ แล้วคราวนี้ ผมมาหาคุณแม่ที่บ้าน ช่วงไหนก็ไม่อยู่บ้านครับท่านผู้ชม ไม่ได้เจอกันเนาะแม่
บ่อยู่แล้วบ่ค่อยได้อยู่ แต่
ครับ ไอพ่อบอกให้ฟังบอกว่าผมมาหา
มาบอกอยู่จ้ะ
ครับ มาหาหลายงวดเลยเด้ครับ แต่บ่เจอครับ ก็เลยบ่ได้ นำเสนอคลิปให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ ในงวดนี้ก็เลยแวะเข้ามาอีกครับท่านผู้ชม
เลยบ่พอคืออาจสิ
เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะ
มีโชคมีลาภมีดวง
ครับ คุณแม่ก็บอกว่าฝันแล้วเนาะในงวดนี้
ฝันแล้วฝันหลังจากเลขออกนี่แหละ
อ๋อก็คือฝันตั้งแต่ตองวด ครับครับ
มันจะแม่นจังซั่นล่ะถ้าเลขออกมักฝันแม่เป็นคนจังซั่น
อืม
ถ้าเลขออกแล้วเจ้าของสิมักฝัน
ครับครับ แม่ไอ้ส่วนใหญ่แล้ว คุณแม่บ่ค่อยอยู่บ้านนี่คุณแม่ไปเฮ็ดหยังครับ ไปรับจ้างหรือว่าไป
บ่แม่บ่ได้ไปรับจ้างลางเทื่อแม่ก็ไปเกี่ยวหญ้า ให้งัวแหน่หาฟืนมาเผาถ่านแหน่จั่งซี้นะ
อ๋อ ก็คือ
สิ
ตัวของคุณแม่นี่มีอาชีพเผาถ่านด้วย
เผา หาฟืนเผาถ่านเกี่ยวหญ้างัวแหน่เกี่ยวหญ้าคาแล้วไปหาก้านมะพร้าวมาให้
ครับ
ตาเลาเหลาอยู่เรือน
อ๋อก็
สิบ่ค่อยอยู่บ้านดอกปกติ
ครับครับ แต่ส่วนมากสิอยู่ช่วงมื้อแลงเนาะ
อยู่มื้อแลงอยู่แต่ว่าแดดร้อนจั่งซี้บ่ มาแล้วล่ะเที่ยงนี่บ่อยู่ดอก
อืม ครับครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้คุณแม่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังแหน่เนาะในงวดนี้ครับ ฝันที่คุณแม่ จำได้นะครับ
เว้าเรื่องฝันบ่ให้เว้าเลยบ่
ครับครับ ครับ ใครเว้าตั้งแต่เริ่มต้นที่คุณแม่ฝันเห็นเลยครับ
อ๋อ
จนจบเลยครับ แล้วก็คุณแม่ก็ตีตัวเลขให้แล้วเนาะครับโอเคครับให้คุณแม่เว้าเลยครับผมฝันเห็นยังไงครับ
จ้ะ ฝัน ว่า งูนั่นมันกำลังสิโคมกันเนาะภาษางูมันกำลังสิโคมกันบัดนี้ก็เลยบอกเด็กน้อยนั่นซอยแหน่ซอยแหน่ซอยตีงูให้กูแหน่เจ้าของก็ไปคุบได้หาง
ครับ
กำหางแล้วบัดนี้ มันก็ลุยจับ ไปก็ไล่จับจนได้งูตัวนั้น
ครับ
ไล่จับจนได้บัดนี้ก็ ไล่แล้วเด็กน้อยมันมาตีซอยตีก็มันก็บ่ตาย บัดนี้ มันก็แล่นแล่นก็ตีอีก ใจหายหลายเบิ่งคือสิยากแต่กูสิเอามีดฟันเบิ่งก็น่าฟันขาดครึ่งหนึ่งหัวก็แล่นดุๆบ่ยอมแล้วเอามีดทุบหัวจนตายตายแล้วก็มา ขูดเกล็ดขูดหยังออกแล้วก็แล่เนื้อเลยแล้วเจ้าของเฮ็ดเองเลย
ครับ
เนื้อน่ะบ่ได้แบ่งไผ เอามาขูดมาเฮ็ดเองเลยบัดอุ้ยเนื้อคืองามคือเนื้องัวเนื้อควายแท้ <laughs> อดบ่ได้ก็คือคันก้อยคือเนื้องัวเนื้อควายคือสิกินได้บัดกินไปแล้วมันหยาบติล่ะโอ๊ยบ่กินดอกเอาถิ่ม ว่า
ครับ
หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนได้เนื้อนั่นบ่แม่นว่าสิแบ่งหมู่แบ่งพวกได้
ครับ
หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนหั่นแล้วก็บ่ได้ต้มได้หยังก็ฝันได้ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าทางใดนั่นได้อยู่ แต่ว่าฝันเน้นติมันเกินความจริง <laughs> มันฝันเอ้ยงูก็งูตัวใหญ่เนาะกำหางลากออกมา ในใจว่าสิฟาดสิตีเนาะมันก็เอาค้อนตีถือค้อนก็ค้อนผุ
ครับ
มันก็ลุยไปจนได้อีก ใจหายหลายเบิ่งมันคือเอาของกูยากแท้มีดฟันขาดเคิงเลยติ
ครับ
นี่แหละมันมาเคิงนี่ติมันสิแบ่ง เป็น
คือคุณแม่ฝันในรอบนี้นี่บ่ได้เห็นตัวเลขเนาะแต่ต้องตีเอาต้องวิเคราะห์เอาครับ
บ่จ้ะ ตีเอา ต้องตีเอาต้อง ตี
แต่ปริศนานี่มันอยู่ที่ว่าคุณแม่กินเนื้องูดิบ แม่นบ่ครับ คุณแม่ว่าเนื้องูนี่มันคือเนื้อ
งัว
งัวในความฝันคือคล้ายๆว่าเนื้องัว
จ้ะ
ก็เลยอยากกิน
อยากกิน
แล้วกินเข้าไปคือมันให้มันรู้สึกว่ามันหยาบ
มันหยาบแต่ก็กินกินอีหลีได้กินอีหลี
เป็นเนื้อดิบเลยแม่นบ่ครับแม่
เป็นเนื้อดิบเลยกิน
โอ
ก็คือว่าบ่รังเกียจเลยมันเป็นคือเนื้องัวนะ
้ ครับ
งูมันตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ก็บ่ได้รังเกียจเลยกินได้อีหลียอมรับว่าเจ้าของก็โพดเกินเนาะความคิดว่าบ่น่าสิกิน
ครับ ไอ้แม่แล้วในเรื่องจริงนี่คุณแม่ย้านงูบ่ครับ
บ่
อ๋อปกติบ่ย้านอยู่แล้ว
บ่ย้านนี่เนี่ยนั่นหมาอยู่เรือนนี่ คันพาเขาขึ้นป่าจังซี่อันนั้นเลยงูนี่แม่สิบ่เคยย้านคิดเบิ่งแต่งูจงอางแม่ยังฆ่ามาแล้ว
อ๋อไอ้แล้วงูที่คุณแม่ฝันเห็นนี่ตัวใหญ่นี่
ใหญ่มันเป็นงูสิงดง
มัน อ๋องูสิงดงก็คือคุณแม่กินเนื้อดิบเนื้อ
จ้ะ
งูสิงดงด้วย
มันบ่แม่นงูจงอางมันเป็นงูสิงดงมันลาย
ครับ
เหลืองๆเนี่ยนั่นใหญ่
ครับครับ อืมที่แรกนี่คุณแม่เข้าไปป่าเนาะที่คุณแม่เว้าเนาะครับคุณแม่มาลีนะครับท่านผู้ชมเข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจองูสองตัวครับคือเป็นงูตัวผู้กับตัวเมีย
จ้ะ มันกำลังสิผสมพันธุ์กัน
ครับใช่แล้วคราวนี้พอคุณแม่เห็นคุณแม่ในความฝันเนี่ยก็ไม่ได้กลัว แต่คราวนี้ในใจคิดว่ามันจะมาทำร้ายเราก็เลย
บ่
จะจับมัน
จะจับ
ครับก็เลยคุณแม่ก็ฆ่ามันด้วย
ฆ่าตายเลยแล้วจนได้มาหั่นเป็นตอนเนื้อเลยแล้ว
ตายทั้งสองตัวเลยบอกครับแม่
ตายตัวเดียว
อ๋อตายตัวเดียวอีกตัวหนึ่งก็คือหนีไปแล้ว
หนีไปตัวน้อยหนีเอาตัวใหญ่
ครับ ครับแล้วคราวนี้คุณแม่ก็เอาเนื้อเอางูนะครับท่านผู้ชมมาทำกินครับแต่ตอนที่ทำนะครับงูมันตัวใหญ่เนื้อมันก็น่ากินครับแล้วคราวนี้คุณแม่นะครับ
แม่
กินเนื้องูครับท่านผู้ชม
<laughs>
กินดิบด้วยครับในความฝันครับ
ในความฝันแต่จริงบ่กินดอกเว้าในความฝันกิน
ครับแต่เรื่องจริงนี่บ่กินเนาะแม่เนาะอันนี้เป็นความฝันนะครับท่านผู้ชม
บ่ ไผสิไปกินตัวดิบ
โอเคครับพี่นี่ให้คุณแม่ตีตัวเลขเนาะเห็นคุณแม่เมื่อกี้เปิดในตำราทำนายฝัน
จ้ะ จ้ะ
คุณแม่ได้เลขยังนะครับ
ได้ก็เปิดเบิ่งนำตาม วันเดือนปีเกิดเจ้าของก็ได้ 568แล้วก็
ครับ ครับ
69คือสิตีได้ซ้ำนี่ล่ะเอาแต่ตามอายุหรือจะเอาตามอายุเจ้าของ ก็ได้แม่นบ่
อายุแม่คืออายุเท่าไหร่นะครับปีนี้
อายุ62
61 61ย่าง62เนาะ
ย่าง จ้ะย่าง62
ครับคุณแม่เกิดพ.ศ.
2506
2506เกิดเดือน
พฤษภาคม
วันที่
วันที่8
8เนาะ
จ้ะ
ถ้านับตามพ.ศ. คืออายุ62แต่ถ้านับตามวันเดือนเนี่ยก็คือ ยังไม่ถึง62เต็ม
โอ
ก็คือ 61ย่าง62อยู่เนาะแม่เนาะ
้ จ้ะ
ครับครับตัวเลขที่คุณแม่ ให้ผมเขียนลง ในกระดาษก็คือตามนี้เนาะ
จ้ะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ คิดไปแล้วอายุเดือนเจ้าของก็เกิดเดือน5อายุก็ 60วัน
ครับ ครับ 568ครับคุณแม่ตีตามเปิดในตำราทำนายฝันครับมี568ครับที่ว่าฝันว่าตัวเองได้กินเนื้องูดิบเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็มี69ด้วยครับท่านผู้ชม568ระวัง598ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ598ครับแล้วก็อย่าลืมตัดเป็น2ตัวด้วยครับ ส่วนอายุของคุณแม่มาลีครับก็คือ61ย่าง62ปีครับคุณแม่เกิดพ.ศ. 2506ครับวันที่
8
8พฤษภาคมครับท่านผู้ชมครับ ก็ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยฝันแบบนี้ครับก็ลองช่วยคุณแม่วิเคราะห์ตีตัวเลข ให้หน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้ะลองเบิ่งผู้แก่ความฝันเก่งเธอแม่น
ก็คือคอมเมนต์เข้ามาหน่อย ครับครับโอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองครับ
จ้ะให้โชคให้มัน
ครับขอบคุณคุณแม่มาลีหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับผม